สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง All About Math by Kornny วันนี้มาพบกับ Problem of the Week สัปดาห์ที่ เก้า นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าทุกวันเสาร์ผมจะมีโจทย์ สาม ข้อ ที่มีระดับความยากต่างกันมาให้น้องๆ และผู้ที่สนใจได้ลองทำดูนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับข้อที่หนึ่ง week ที่ เก้า นะครับผมเป็น Combinatorics ระดับ สอง ดาว ยาย่าแจกลูกบอลสิบ ลูกต่างกันให้เด็ก สาม คน โดยที่ถ้าเด็กคนที่ หนึ่ง ได้ลูกบอลเป็นจำนวนคู่ลูก ยาย่าจะได้ หนึ่ง แต้ม แต่ถ้าเด็กคนที่ หนึ่ง ได้ลูกบอลเป็นจำนวนคี่ลูก ยาย่าจะเสีย หนึ่ง แต้ม จงหาผลรวมของแต้มที่ยาย่าได้เมื่อคำนวณจากทุกวิธีที่เป็นไปได้ ข้อนี้เป็นข้อสอบท้ายค่ายสอวนสวนกุหลาบปี สองห้าห้าแปด นะครับผม สำหรับใครที่อยากจะลองทำข้อนี้ก่อนก็สามารถพอสวิดีโอได้เลยนะครับ เราก็จะมาทำข้อนี้กันนะครับผม ก็พิสูจน์กันนะครับ ก็เรากำหนด ไอ เจ คือหมายเลขของคนที่ได้ลูกบอลลูกที่ J เราก็จะได้ว่าอันนี้หรือสำหรับสำหรับทุก J ที่อยู่ระหว่างหนึ่งถึงสิบนะครับผมที่อยู่ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบและให้ เอ หนึ่ง เท่ากับลบหนึ่ง เอ สอง เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ เอ สาม เท่ากับหนึ่งเหมือนกัน เราจะได้ว่าคะแนนที่ยาย่าได้คือผลคูณนะครับผม ตั้งแต่ เอ ไอ หนึ่ง ถึง เอ ไอ สิบ ดังนั้นน่ะเราต้องการหาผลรวมของอันนี้ทั้งหมดที่เป็นไปได้ ผลรวมคือซิกมาซิกมาของหนึ่ง ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไปเรื่อยๆถึง ไอ สิบ นั่นก็เท่ากับศาสตร์ของผลคูณ ซึ่งมันเท่ากับการกระจายลบหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสิบซึ่งมันเท่ากับหนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ผลรวมเป็นหนึ่งตามต้องการนะครับ ก็เสร็จไปแล้วสำหรับข้อแรกนะครับผม ก็จะมาต่อข้อต่อไปกันนะครับ ก็ข้อนี้เป็น inequality ระดับ สาม ดาวนะครับผม ให้ a b c เป็นจำนวนจริงบวกที่ a บวก b บวก c เท่ากับรากที่ เจ็ด ของ a บวกรากที่ เจ็ด ของ b บวกรากที่ เจ็ด ของ c จงพิสูจน์ว่า a ยกกำลัง a คูณ b ยกกำลัง b คูณ c ยกกำลัง c มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง ข้อนี้มาจาก สองพันสิบสาม Elmo Shortlist เอ ห้า นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองทำข้อนี้ก่อนก็สามารถ pause วิดีโอได้เลยนะครับ และอย่างที่เห็นว่าข้อนี้มี x มีตัวเลขชี้กำลังเป็นตัวแปร ก็ควรจะใช้ weight เอ เอ็ม จี เอ็ม นะครับผม แล้วก็เราก็มาเริ่มพิสูจน์กันนะครับ ก็พิสูจน์ เราจะเห็นว่าจาก weight เอ เอ็ม จี เอ็ม เราจะได้ว่า หนึ่ง จากเงื่อนไขอ่ะมันจะได้ว่า หนึ่ง เท่ากับ a ส่วน a บวก b บวก c คูณ a ยกกำลังลบหกส่วนเจ็ดบวก b ส่วน a บวก b บวก c b ยกกำลังลบหกส่วนเจ็ดบวก c ส่วน a บวก b บวก c ยกกำลัง c ยกกำลังลบหกส่วนเจ็ดซึ่งมันจะมากกว่าเท่ากับจาก weight เอ เอ็ม จี เอ็ม a ยกกำลังลบหกส่วนเจ็ดยกกำลัง a ส่วน a บวก b บวก c คูณ b ยกกำลังลบหกส่วนเจ็ดคูณยกกำลัง b ส่วน a บวก b บวก c แล้วก็ c ยกกำลังลบหกส่วนเจ็ด c ส่วน a บวก b บวก c ยกกำลังไปนะครับผม ซึ่งเราสามารถจัดรูปได้เป็น a ยกกำลัง a b ยกกำลัง b c ยกกำลัง c ยกกำลังลบหกส่วนเจ็ดคูณ a บวก b บวก c ซึ่งเลขชี้กำลังเป็นจำนวนลบ เราก็สามารถย้ายข้างได้ ดังนั้นเราก็เลยจะได้ว่า a ยกกำลัง a b ยกกำลัง b c ยกกำลัง c มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งตามต้องการนะครับผม ก็เป็นข้อที่tricky นิดนึงตรงที่ว่าเราต้องหาว่า weight เอ จี เอ็ม weight เอ เอ็ม จี เอ็ม เราต้องใช้ยังไงนะครับผม ก็คือต้องหา weight ให้เจอ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้และตัวนี้ที่บวกกันได้หนึ่งนะครับผม ซึ่งความจริงแล้วอ่ะมันก็สมควรที่จะเป็นอย่างนั้น เพราะว่า A B C มันมีอัตราส่วนเท่ากับ A B C อันนี้ แล้วเราก็หารอันนี้ทิ้งเพื่อให้มันเป็นเท่ากับหนึ่ง ก็เป็นตัวเลือกของตัวถ่วงน้ำหนักที่ใช้ได้ดีนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยที่เรียบร้อยสำหรับข้อนี้ แล้วก็จะมาต่อข้อสุดท้ายนะครับผมเป็นข้อที่ท้าทายเหมือนกัน เป็น Algebra ข้อที่ สาม ระดับ ห้า ดาว มาจาก ที เอ็ม โอ ครั้งที่ สิบแปด ข้อที่ สิบ นะครับผม ให้ d มากกว่าเท่ากับ สิบสาม เป็นจำนวนเต็ม และให้ px พหุนามเป็นเท่ากับ ad x ยกกำลัง d บวก ad ลบหนึ่ง x ยกกำลัง d ลบหนึ่งไปเรื่อยๆถึง a หนึ่ง x บวก a ศูนย์ มีดีกรี d มีสัมประสิทธิ์เชิงซ้อนที่ an เท่ากับ ad ลบ n สำหรับทุก n ที่อยู่ตั้งแต่ศูนย์ถึง d จงพิสูจน์ว่าถ้า p ไม่มีรากซ้ำแล้ว p มีราก z หนึ่ง z สอง ที่แตกต่างกันที่ขนาดของ z หนึ่งลบ z สอง น้อยกว่าหนึ่ง สำหรับใครที่อยากจะลองทำข้อนี้ก่อนก็สามารถ pause วิดีโอได้เลยนะครับ และคำใบ้ของข้อนี้ก็จะมีอยู่หลายคำใบ้ด้วยกันนะครับผม คำใบ้แรกก็คือ ถ้า r เป็นรากของ px แล้วจะได้ว่าหนึ่งส่วน r ก็จะเป็นรากของ px เหมือนกัน นี่คือคำใบ้แรก และคำใบ้ที่สองก็คือ เราควรจะดูรากของพหุนามในระนาบเชิงซ้อนนะครับผม ก็คือว่าลงไปในระนาบ x y ที่มีอันนี้เป็น real part กับนี่เป็น imaginary part นะครับผม แล้วเป็นข้อนี้เป็นข้อที่น่าสนใจนะครับผม เพราะว่าเป็นข้อที่ผสานวิชาเจริญเชิงซ้อนใน Algebra กับเรขาคณิตนะครับผม เราก็จะมาลองทำกันนะครับผม ก็พิสูจน์นะครับ เราจะพิจารณาว่า p หนึ่งส่วน x มันคือ x ยกกำลัง d px เราสามารถลองไปกระจายเพื่อตรวจสอบอันนี้ดูได้นะครับผม จากเงื่อนไขของโจทย์ เราจะได้ว่าถ้า pr เท่ากับศูนย์แล้ว p ของหนึ่งส่วน r จะเท่ากับศูนย์ด้วย เราจะเห็นว่า absolute ของ r ขนาดของ r น้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง หรือไม่ขนาดของหนึ่งส่วน r จะต้องน้อยเท่ากับหนึ่งอยู่แล้วนะครับผม ดังนั้นน่ะเราให้รากของ p คือ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ไปเรื่อยๆ ถึง อาร์ ดี นะครับผม ดังนั้นเราจะได้ว่ามีมากกว่าหรือเท่ากับ d ส่วนสองปัดขึ้น ซึ่งมากกว่าหรือเท่ากับ สิบสามส่วนสองปัดขึ้นก็คือ เจ็ด รากของ p ที่มีขนาดน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง เราให้เป็น z เออ เราให้เป็น เอส หนึ่ง เอส สอง ไปเรื่อยๆ ถึง เอส เจ็ด นะครับผม ซึ่งมีขนาดน้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง แล้วก็จะมาลองดูกันว่าขนาดน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งอ่ะ มันแปลเป็นเรขาคณิตเป็นยังไง ซึ่งมันก็คือวงกลมหนึ่งหน่วยที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ origin นะครับผม ก็คือจุดกำเนิด แล้วถ้าเราเขียน เอส หนึ่ง ถึง เอส เจ็ด ในระดับเชิงซ้อน มันก็จะต้องอยู่ในนี้หรือบนขอบนะครับผม แล้วแบ่งวงกลมหนึ่งหน่วย อันนี้จะอยู่ในวงกลมหนึ่งหน่วย รวมขอบ แต่ไม่รวมจุดกำเนิด ซึ่งมันไม่รวมจุดกำเนิดเพราะว่า พี ศูนย์ น่ะ เท่ากับ เอ ศูนย์ เท่ากับ เอ ดี ซึ่งไม่ใช่ศูนย์ แล้วก็จะมาลองดูนะครับผมว่าจะแบ่งวงกลมหนึ่งหน่วย ก็เป็นหกส่วน ส่วนละหกสิบองศา จากจุดศูนย์กลาง จุดกำเนิดนะครับผม โดยหนึ่งส่วน มีเส้นขอบหนึ่งด้าน ก็คือเราจะเอาด้านนี้ จะเอาด้านนี้ แต่ไม่เอาด้านนี้นะครับผม เป็นพื้นที่แบบนี้ แล้วเราเอามาประกบกันหมุนหกอัน เราจะได้พื้นที่ทั้งหมดของวงกลมยกเว้นจุดกำเนิดพอดีนะครับผม เราจะเห็นว่า เรียกว่ามีสองจุด อยู่ในส่วนเดียวกัน เพราะเราแบ่งเป็นหกส่วนแต่เรามีเจ็ดจุด ซึ่งแน่นอนว่าเราจะให้เป็น แซด หนึ่ง กับ แซด สอง แซด สอง นะครับผม ก็จะได้ว่า จากกฎของคอส แต่ว่าเราจะให้ z หนึ่งกับ z สองทำมุม กันเซตานะครับผม ซึ่งน้อยกว่า หกสิบ องศา ซึ่งเป็นเวกเตอร์ เราสามารถมองจำนวนเชิงซ้อนเป็นเวกเตอร์ได้ เราเห็นว่ากฎของ cos จะได้ว่า ขนาด z หนึ่งลบ z สองยกกำลังสองเข้ากับ ขนาด z หนึ่งยกกำลังสองบวกขนาด z สองยกกำลังสองแล้วก็ ลบ สองคูณขนาด z หนึ่งคูณขนาด z สอง cos เซตาอ๋อแล้วผมลืมอย่างหนึ่งคือ โดยไม่เสียในทั่วไป ก็จะให้ขนาด z หนึ่งมันจะน้อยกว่าขนาด z สองนะครับผมน้อยกว่าเท่ากับ ซึ่งถ้าเราสามารถจัดรูปนี้ได้ เราจะได้ว่ามันน้อยกว่า z หนึ่งยกกำลังสองบวก z สองยกกำลังสองลบ z หนึ่ง z สองเพราะว่า cos เซตามากกว่าเท่ากับ cos หกสิบ องศา ซึ่งคือหนึ่งส่วนสองก็จะได้ว่ามันน่ะจะน้อยกว่าเท่ากับ เออซึ่งเราสามารถจัดรูปได้เป็น z สองยกกำลังสองคูณกับขนาด z หนึ่งส่วน z สองยกกำลังสองลบ z หนึ่งส่วน z สองบวกหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งซึ่งมันเป็นจริงเพราะว่าขนาด z สองน้อยกว่าหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งแล้วก็ขนาด z หนึ่งส่วน z สองอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งซึ่งเป็นศูนย์ได้แต่เป็นหนึ่งไม่ได้เป็นหนึ่งได้อะไรแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นน่ะเราจะได้ว่ามันน้อยกว่าน้อยกว่าหนึ่งเรามี strict เงื่อนไข strict อยู่ตรงนี้ดังนั้นจะได้ว่า z หนึ่งลบ z สองมีขนาดน้อยกว่าหนึ่งตามต้องการ แล้วเราก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อนี้ซึ่งเป็นข้อที่ท้าทายและก็น่าสนใจ เพราะว่าเป็นข้อที่มีทั้ง complex number และต้องมอง complex number เป็นจุดบนระนาบเชิงซ้อนให้ได้ แล้วจากนั้น ก็จะต้องใช้ความรู้ทางเรขาคณิต และก็การคำนวณเล็กน้อยในการพิสูจน์นะครับผม ก็เป็นข้อที่สวยพอสมควร ดีมากครับผม ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ Problem of the Week สัปดาห์ที่ เก้า ก็จบลงไปแล้วนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆ และผู้รับชมไม่มากก็น้อย น้องๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ช่องนี้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ